ไอ้จำนวนของชาวต่างด้าวที่อยู่ในสังกัดตรงเนี้ยเราพอจะมีสุ่มจำนวนพอประมาณได้ว่ามีอยู่ประมาณเท่าไหร่
อ๋อ ค่ะ
นี้ถ้าที่เราดูตรงนี้ถ้าการตรวจเนี่ยมันปริมาณมันน้อยเราจะเข้าไปสู่จุดนั้นอันนี้คือการปฏิบัติงานของชุมชนกับ
ใช่ครับ
สาธารณสุขจังหวัดฮะ
จุดนั้นนี่หมายถึงว่าเป็นแคมป์คนงาน
ที่มันเป็นคืออย่างนี้
เขาเรียกเป็นแคมป์
ในช้างคลานมีอยู่4แหล่งใหญ่ๆ
ค่ะ
นะฮะ ชุมชนฟ้าใหม่ซึ่งค่อนข้างจะชัดเจนแล้วเพราะทางชุมชนเขาก็ตรวจ
ค่ะ
ไม่มีนะฟ้าใหม่นะแล้วก็ชุมชน
ค่ะ
ใจแก้วใช่ไหมใจแก้วนี่ก็ตรวจไปล็อตแรกแล้วก็เบาไปแต่ที่มา ออกเยอะก็คือเนี่ยเกาะฟอกแลนด์
เขาเรียกเกาะฟอกแดน
เขาเรียกเกาะฟอกแลนด์ซึ่งอยู่ด้านหลังเป็นอยู่ด้านหลังของไอ้
ตามสีตังไทย การแม่น้ำงอกที่งอกของแม่น้ำ
ที่งอกของแม่น้ำ
อืม
ตรงเนี้ยมันเกิดเหตุตั้งแต่วันที่11ละ
ค่ะ
มันมีคนพม่าเข้ามาจากแม่สอด
อ๋อ
ในนามของคนที่นี่ขอฝากบอกเลยนะว่าคนแม่สอดเหล่านั้นมาได้ยังไงถ้าเจ้าหน้าที่ไม่มีส่วนรับรู้ เนี่ยต้องเอาเรื่องเลยนะเพราะว่ามีทั้งหมดมาจากแม่สอดที่ติดเป็นคนแม่สอดมาติดอยู่จำนวน 5-6 คนมีรายชื่อ
ค่ะ
อันนี้เป็นตั้งข้อสงสัยพวกเรานี่ดูแลโดยตลอดและติดกับใกล้ๆกับ บ้านของท่านประธานชุมชน
อืมค่ะ
เริ่มจากตรงนั้นก่อนมี11รายและหลังจากนั้นก็จะเบาบางลงมานะฮะเบ็ดเสร็จก็คือ21บวก3
ค่ะแล้วก็อีกชุมชนหนึ่งนี่คือชุมชนอะไร
ชุมชนนั่นคือที่ว่าหอพัก หลังหมู่บ้านราชพฤกษ์
ค่ะ
มันเป็นหอพักที่ว่าติดอันนี้เป็นกลุ่มคนที่ชัดเจนเลยว่า
ค่ะ
เขาอยู่ในบ้านพักเดียวบ้านเช่าหลังเดียวกัน ติดมาจากคลัสเตอร์ที่ร้านค้าผ้าฮะ และทั้งหมดนี้ได้รับการดูแลหมดแล้วอยู่การดูแลของเจ้าหน้าที่